สองสามสวัสดีค่ะเจ้าความร
สวัสดีค่ะเจอความรัก
ัก
มีแฟนถามมาเยอะมากเลยว่า6 6บวก5แปลว่าเท่าไหร่หรอ
11ไง
พี่หลิงหลิงบอกว่า6บวก5เท่ากับ11
ใช่ ไม่ใช่6บวก 5ไม่เท่ากับ11หรอคะ
ไม่ใช่ ถ้า6บวก5ต้องเอา5ไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมา6
<laughs>
6บวก5เอา5ไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมา6แล้วต่อจาก5 5แล้ว6 7 8 9 10 11
นับต่อจาก5 7 8 9 10 11
อายน่ารัก
ต้องไปเรียนใหม่แล้ว
<laughs> แล้วแป๊บนึงออมแล้ว0บวก7ล่ะ
0บวก7 0ไม่มีค่าได้7เหมือนเดิม
0บวก7 0ไม่มีค่าได้7เหมือนเดิม
ศูนย์ไม่มีอะไรนะ
0ไม่มีค่า
ศูนย์ไม่มีค่าเท่ากับ7เหมือนเดิม
ได้7เหมือนเดิม
ได้ 7เหมือนเดิม
แล้วก็ เสร็จแล้ว
อ่ะ
อ๋อน้องออมตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่
อ่า
ขออีกสักคำถามแล้วกันมีคนถามมาว่าสรุปใครถ่ายรูปให้ล่าสุดอะ
ใครหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
<laughs>
บอกว่าเขาตรงคอนเซปต์โคตรๆมากๆอะไรเงี้ยมากๆจริงๆมากๆจริง
ใช่ที่สุดเลย
ใช่ที่สุดเลย <laughs> เขินแทนเลยอ่ะ
เอา เนาะใช่ไหมนั่งตรงนี้แบบยัง ถามหลิงออมบ้างดีกว่าความรู้สึกที่ได้มาเป็น brand ambassador ของ The Touch Clinic ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
พี่หลิงก่อน
ก็ได้ ก็ได้
หลิงบ้างนะครับอยากจะชายแบบนี้
ง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะเริ่มจากการออกกำลังกายนะคะยกเวทไปเล่นพิลาทิสกินน้ำวันละ8แก้วพกกระติกน้ำของตัวเองนะคะเยอะๆกระติกน้ำเยอะๆโอ้ย
กระติกน้ำกระติกน้ำ
Always wonder.
ถ้าทำงานหนักหรือว่ารู้สึกว่าทำงานเหนื่อยจนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไปตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราสามารถตีวิตามินได้เพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปอาจจะไม่ถึงใช่บางครั้งเราจะ
ใช่ไหม
มันขาดบางอย่างไปแล้วก็ไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ดูว่าตัวเองขาดอะไรบ้าง
ครับ หลิงขาดอะไรไหมตอนนี้
หลิงเหรอ
มีขาดอะไรบ้างไหม อะไรนี่ถามถึงเรื่องสุขภาพ
แถวแถวนี้แหละค่ะแถวแถวนี้
คือหลิงเป็นคนออกกำลังกายเยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหลิงมีชวนออมไปออกบ้างไหมออมยอมไปไหม
เอาไม่ยอมไป
อ่า อะไรนะ
เหยิน ฮะ
เขินเขาบอกว่าเขินเนี่ยแล้ว
ไม่เหยินเหยิน
อ๋อ
เหยินหน่อยเหยิน
พี่บิวเข้าใจคำว่าเหยินไหม
เหยิน
มันคือเวลาที่
ฟันเหรอฟันเหรอ
ฟัน
ใช่
เวลา
เหยิน
มันคืออากาศใช่เวลาเรายิ้มแล้วเราพยายามจะหุบยิ้มแล้วหุบไม่อยู่อ่ะ
ยิ้มเยอะๆเหรอ อ๋
โอ้โห
เขาจะเรียกว่าเหยินเป็น
อ
อืมงั้นเราหุบไว้กันหุบไว้กัน
ศัพท์ใหม่
เขาเป็นศัพท์ Gen Z เรา
Gen Z
แต่ถ้าเราหุบอยู่มันจะเป็นคำว่าฮอป
ฮอป
อ๋อเมื่อกี้อ๋อ
พี่ได้เรียนรู้อีกศัพท์หนึ่งละ
เรา
ได้อยู่นะ
ไม่ทัน